หิวอยู่ <laughs> ตอนนี้วันนี้เราจะทำงานที่บ้านนะคะ ไม่เข้าออฟฟิศแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้าเพราะว่าวันนี้ก็มีเอกสารน่าจะเพิ่งมาจากที่ไซต์นะคะ เหมือนเดิมนะ อาหารเช้า เมื่อกี้ทำหกไปแล้วด้วย <laughs> มันเลยดูแบบเลอะไปหมดแล้วห้องก็เล็กแล้วก็เละอีก ถ้าอยู่ที่ห้องต้องได้กินน้ำอุณหภูมิห้องนะจ๊ะ แต่ว่าจะได้กินน้ำอีสปริงนะคะ บอกเลย อันนี้เป็น Bio C Plus นะคะ ของ Nutrilite ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองเยอะๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะได้ห่างไกลจากโรคทั้งหลายแหล่ คือมันยังไม่ละลาย ถ้าอยู่ที่ห้องดีอย่างคืออะไรรู้ป่ะ ไม่เปลืองเสื้อผ้าออกข้างนอก ใส่ชุดไหนก็ได้ อาบน้ำแล้วนะทุกคน ก็เสร็จยะแค่นี้เอง งั้นบ๊ายบายนะคะ